สวัสดีครับผู้เรียนทุกท่าน ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันของสังคมไทย ที่มีวิถีชีวิตที่หลากหลาย ทั้งที่เป็นสังคมชนบท สังคมเกษตรกรรม สังคมเมือง และสังคมอุตสาหกรรม การดำเนินกิจกรรมหรือการประกอบกิจการในลักษณะต่างๆ ย่อมมีโอกาสที่จะก่อให้เกิดปัญหาด้านการสาธารณสุข และการอนามัยสิ่งแวดล้อม จึงมีความจำเป็นต้องกำหนดกติกาทางสังคมขึ้นในรูปแบบของกฎหมาย เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมการดำเนินกิจการ การกระทำของบุคคล ตลอดจนประกอบกิจการ และคุ้มครองสิทธิของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำเหล่านั้น เพื่อให้สังคมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข ในบทเรียนต่อไปนี้ ท่านจะได้รู้ถึงความเป็นมาของกฎหมาย ที่ให้การคุ้มครองสิทธิด้านสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของประชาชน เพื่อใช้เป็นความรู้พื้นฐานสำหรับหัวข้อต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุมนศรีสุวัฒนานะครับ ก็อดีตเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารกฎหมายสาธารณสุขกรมอนามัยนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางศูนย์บริหารกฎหมายสาธารณสุขให้มาเป็นวิทยากร บรรยายในส่วนของกฎหมายการสาธารณสุขนะครับ ผมขออนุญาตเข้าสู่เนื้อหาในประเด็นแรกเลยนะครับ ประเด็นแรกก็จะเป็นเรื่องของ กฎหมายและการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพนะด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะครับ ในส่วนนี้ผมคิดว่าเราคงต้อง มาทำความเข้าใจบนพื้นฐานนะครับว่า โดย ปกติการดำเนินชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยต้องอาศัยทรัพยากรธรรมชาติเป็นพื้นฐานนะครับ และตัวทรัพยากรธรรมชาตินี่เองนะก็คือสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ มนุษย์จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรเนี่ยเพื่อนำไปสู่การผลิต และการผลิตโดยใช้ทรัพยากรธรรมชาตินี่เองนะฮะทำให้เกิดสินค้าและบริการต่างๆ มาสู่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนมีการมีชีวิตอยู่ได้เป็นปกตินะครับ แต่ขณะที่มีการผลิตนั้นเนี่ยมันทำให้ เกิดปัญหาอยู่ 2 ประการ ประการหนึ่งก็คือทรัพยากรธรรมชาตินั้นเนี่ยมัน เกิดอยู่ในสภาพของความเสื่อมโทรมนะอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรม อีกด้านหนึ่งก็คือในกระบวนการการผลิตจะเกิดมลภาวะเกิดขึ้นนะและทั้งสองส่วนนี้แหละมันเป็นปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่ไปส่งกระทบต่อสุขภาพของคนนะครับ ตรงนี้จึงกลายเป็นประเด็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะเราจึงจำเป็นต้องใช้มาตรการทางด้านการอนามัยสิ่งแวดล้อมเข้าไปควบคุมดูแลนะครับ ถ้าเราจะทำความเข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ โครง แผนผังนะครับแผนภาพของท่านรองพิษณุแสนประเสริฐนะครับท่านรองอธิบดีกรมอนามัย ท่านได้วางกรอบไว้เป็นเรื่องของ Source Pathway Receptor นะครับ ตัวซอสนั้นก็คือแหล่งกำเนิดนะแหล่งกำเนิด ที่ทำให้เกิดมลภาวะต่างๆนะฮะส่วน Pathway นั้นเนี่ยก็คือตัวกลางที่จะนำพาเอามลภาวะเนี่ยไปสู่ receptor ซึ่งหมายถึงคนนะครับหาก3ปัจจัยเนี่ยมันเชื่อมต่อกันเนี่ยมันจะทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยไปส่งผลกระทบต่อสุขภาพของคนได้นะครับเราจึงต้องดูทั้ง Source Pathway และ Receptor นะครับ ทั้ง3ตัวนี้เนี่ยหากเราดูแลอย่างชัดเจนแล้วเนี่ยเราจะสามารถดำเนินการและควบคุมเรื่องอนามัยสิ่งแวดล้อมได้นะครับ คราวนี้การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยนั้นเนี่ย ต้องเรียนว่าประเทศไทยนั้นปกครองด้วยระบอบเสรีประชาธิปไตยนะครับซึ่งคำว่าเสรีประชาธิปไตยนั้นเนี่ยเขาจะวางหลักไว้อยู่2ประการ ประการหนึ่งก็คือรัฐต้องประกัน สิทธิเสรีภาพ ของประชาชนนะ ตามรัฐธรรมนูญนะอีกส่วนหนึ่งคือรัฐต้องบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์ของประชาชนและโดยประชาชนมีส่วนร่วมนะซึ่งจึงจะเป็นตามหลักเสรีประชาธิปไตยนะครับ อีกประการหนึ่งที่ประเทศไทยเรายึดถือก็คือว่าเราปกครองภายใต้หลักนิติรัฐนะนั่นแปลว่าปกครองด้วยกฎหมายนะครับรัฐจึงต้องบริหารจัดการ เรื่องต่างๆนะให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายนี่คือส่วนที่เป็นหลักการบริหารปกครองของบ้านเรานะครับ เมื่อเราดูในแง่ของการปกครองด้วยกฎหมายเนี่ยเราก็จะพบว่ากฎหมายสูงสุดที่มีส่วนสำคัญต่อการดูแลประชาชน ก็คือรัฐธรรมนูญนะครับนั้นรัฐธรรมนูญจึงได้มีการบัญญัตินะบัญญัติ ขอบเขตของสิทธิเสรีภาพของประชาชนไว้ในหลายๆประการด้วยกันนะครับซึ่งครอบคลุมทั้งสิทธิเสรีภาพทางด้านชีวิตร่างกายทรัพย์สินนะครับและสิทธิเสรีภาพในการดำรงชีวิตอยู่การสัญจรไปมาการโยกย้ายถิ่นฐานหรือการแสดงความคิดเห็นนะครับหรือการประกอบอาชีพนะเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่รัฐจะต้องประกันว่าประชาชนจะได้รับการดูแลแบบนั้นทำนองเดียวกันนะครับมันครอบคลุมไปถึงสิทธิเสรีภาพทางด้าน สิ่งแวดล้อมด้วย นะครับ หลักประกันแบบนี้นะในรัฐธรรมนูญจะกำหนดไว้ว่ารัฐมีหน้าที่นะต้องดำเนินการนะให้เป็นไปตามสิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งอยู่ในหมวดที่5นะครับในหมวดที่5นั้นเนี่ยจะเป็นหมวดที่พูดถึงเรื่องของหน้าที่ของรัฐนะ ในยะของรัฐธรรมนูญที่เขียนบทบัญญัติว่าด้วยเรื่องหน้าที่ของรัฐไว้เนี่ยเป็นนัยยะที่บอกว่ารัฐจำเป็นต้องทำ ถ้าไม่ทำหน้าที่เหล่านี้ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะอาจจะถูก ดำเนินการนะในฐานะที่เป็นรัฐละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับดังนั้นบทบัญญัติในหมวดที่ 5 ที่พูดถึงเรื่องหน้าที่ของรัฐนะจึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนหมวดว่าด้วยเรื่องแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ เป็นกรอบนะเป็นกรอบแนวทางที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้เพื่อให้พรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยจะต้องยึดถือเป็นแนวในการนำเสนอนโยบายต่อประชาชนเพื่อเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อพรรคการเมืองได้ผ่านกระบวนการเลือกตั้งและเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ต้องดำเนินกิจการให้เป็นไปตามหน้าที่ของรัฐเพื่อไปตอบสนองต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับประเด็นก็คือว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนในส่วนที่เป็นเรื่องของชีวิตและร่างกายเนี่ยมันครอบคลุมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนั่นเองนะครับตรงนี้จึงกลายเป็นประเด็นนะที่ทำให้ กล่าวได้ว่า ประเทศไทยอาศัยรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆเข้าไปดูแลสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าจะดูตัวบทนะเราจะพบว่าในมาตรา 47 นะของรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐ นะครับและผู้ยากไร้หรือผู้ที่ ในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดของโรคติดต่อร้ายแรงนะอย่างเช่นโรคโควิดเนี่ยนะครับ ประชาชนจะได้รับการบริการที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะตรงนี้ก็ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญรัฐจึงต้องดำเนินการตามกรอบนี้นะครับนอกจากนี้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับสิทธิเสรีภาพที่ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในมาตรา 43 ก็กำหนดว่าบุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์รักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาตินะร่วมกับหน่วยงานของรัฐได้นะครับตรงนี้ก็กลายเป็นสิทธิพื้นฐานที่ประชาชนมีอยู่นะครับ ในด้านกลับกันก็คือเมื่อมีสิทธิเสรีภาพก็มีหน้าที่ของรัฐที่ต้องตอบสนองนะครับในมาตรา 55 ในหมวดว่าด้วยเรื่องหน้าที่ของรัฐจึงเขียนว่ารัฐต้องจัดบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพเป็นไปอย่างทั่วถึงและมีหน้าที่ต้องพัฒนามาตรฐานคุณภาพของการบริการนี้ให้สูงยิ่งขึ้นนะครับและกรณีใดก็ตามในมาตรา 58 นะครับกรณีใดก็ตามที่เป็นการกระทำของรัฐหรือรัฐจะอนุญาตให้เอกชนดำเนินการและการดำเนินการนั้นเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพหรือสิ่งแวดล้อม อย่างร้ายแรงนะครับกฎหมายบังคับนะฮะว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นจะต้องดำเนินการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเสียก่อนนะจึงจะดำเนินการกิจการนั้นได้การประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพตรงนี้หมายถึงการประเมินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อประชาชน เพื่อจะนำไปสู่การกำหนดมาตรการในการป้องกันไว้ตั้งแต่ล่วงหน้านะครับ นั่นคือส่วนที่กฎหมายรัฐธรรมนูญได้เขียนไว้แล้วก็เขียนต่อไปว่าประชาชนพึงได้รับข้อมูลคำชี้แจงนะครับในกรณีที่รัฐอนุญาตให้ เอกชนดำเนินกิจการใดๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพนะครับนั่นคือสิ่งที่รัฐธรรมนูญมาตรา 58 กำหนดไว้ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องว่าหากประชาชนได้รับผลกระทบอาจจะได้รับการเยียวยาจากรัฐด้วยนะครับก็ปรากฏอยู่ในมาตรา 58 เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในมาตรา 57 วงเล็บ 2 นะครับ ยังได้กำหนดไว้ว่ารัฐต้องอนุรักษ์คุ้มครองบำรุงรักษาฟื้นฟูบริหารจัดการและใช้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ด้านทรัพยากรต่อประชาชนนะอย่างสมดุลและยั่งยืนนะโดยต้องให้ชุมชนไม่มีส่วนร่วมด้วยนะครับเห็นนะครับว่าบทบาทของรัฐนะที่จะต้องตอบสนองต่อสิทธิเสรีภาพประชาชนเนี่ยได้ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับจึงเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องดำเนินการส่วนประชาชนก็จะมีส่วนที่จะต้องมามีส่วนร่วมนะครับในการดำเนินการกับภาครัฐด้วยนะครับ หากเราจะดู ตัวบทกฎหมายนะครับนอกจากรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นพระราชบัญญัตินะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพเนี่ยก็จะพบว่านะครับมีกฎหมายหลายฉบับนะที่เกี่ยวข้องกับ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมกับสุขภาพนะครับที่เป็นหัวใจสำคัญของ ที่เราจะคุยกันต่อไปก็คือพระราชบัญญัติการสาธารณสุขนะครับซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายหลักนะในการที่จะดูแลคุ้มครองสุขภาพด้าน อนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ก็มีกฎหมายอื่นๆนะที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นกฎหมายรักษาความสะอาดนะครับซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่ควบคุมดูแลไม่ให้ประชาชน ทำให้เกิดสิ่งสกปรกรกรุงรังนะในกฎหมายจึงใช้คำว่าพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับจึงเป็นส่วนที่จะมากำหนดเรื่องเหล่านี้มาประกอบนะครับ อีกกฎหมายหนึ่งคือกฎหมายควบคุมอาคาร ซึ่งเป็นกฎหมายที่ควบคุมไม่ให้ประชาชนก่อสร้างอาคารแบบไม่มีมาตรฐานนะครับซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาต่อสาธารณชนได้นะครับกฎหมายฉบับนี้ก็จะเน้นไปที่ความมั่นคงและหลักการด้านสุขาภิบาลของตัวอาคารนะครับก็จะเชื่อมโยงด้านมาตรฐานอนามัยสิ่งแวดล้อมกับพรบการสาธารณสุขนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือกฎหมายอาหารนะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ควบคุมเกี่ยวกับตัวอาหารและผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆรวมทั้งแหล่งผลิตด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเกี่ยวโยงกับกฎหมายสาธารณสุขอีกเช่นเดียวกัน อีกฉบับหนึ่งก็คือกฎหมาย ควบคุมการค้าจำหน่ายเนื้อสัตว์นะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าสัตว์และโรงฆ่าสัตว์นะจะไปเกี่ยวโยงกับกฎหมายสาธารณสุขเช่นเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการประกอบกิจการ นะครับ ส่วนกฎหมายอีกส่วนหนึ่งก็คงกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับเรียกว่ากฎหมายส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่จะกำหนดเรื่องมาตรฐานสิ่งแวดล้อมควบคุมเกี่ยวกับ ก็เรียกว่าแหล่งกำเนิดมลพิษนะครับกระทั่งถึงการกำหนดเขตควบคุมมลพิษหรือเขตคุ้มครอง แหล่งคุ้มครอง ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ในส่วนตรงนั้นเนี่ยก็จะมีการกำหนดกฎเกณฑ์มาตรฐานนะ มาตรฐานเหล่านี้ก็จะถูกนำมาใช้ในกฎหมายสาธารณสุขได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีก 2-3 กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือกฎหมายโรงงาน กฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายวัตถุอันตรายนะครับ ทั้ง 3 ฉบับนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่กำหนด การควบคุมเกี่ยวกับกิจการโรงงานต่างๆ รวมทั้งการใช้สารเคมีที่เป็นวัตถุอันตราย และพูดถึงเรื่องของสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับของผู้ใช้แรงงานนะครับ เกณฑ์มาตรฐานเหล่านี้ก็จะเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่มาเชื่อมโยงกับกฎหมายสาธารณสุขในการดูแลนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมกล่าวมาตรงนี้เนี่ยเห็นนะครับว่า รัฐไทยได้มีการกำหนดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อมไว้ กำหนดให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะและกำหนดอำนาจหน้าที่ของรัฐภายใต้กรอบของกฎหมายพระราชบัญญัติต่างๆนะครับนะอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าพรบการสาธารณสุขจะเป็นพรบหลักที่จะใช้ในการกำกับดูแลนะครับเชื่อมโยงกับกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการกล่าวในช่วงต่อไปนะครับผมคิดว่าในส่วนของหัวข้อนี้ก็คงจะมีสาระที่อยากจะนำเรียนกับพวกท่านไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
ในทุกๆวันเราได้รับสัมผัสมลพิษหรือสิ่งที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพเป็นประจำซึ่งระดับความรุนแรงของผลกระทบที่เกิดจากสิ่งคุกคามสุขภาพเหล่านี้อาจแตกต่างกันไปตั้งแต่เพียงแค่ทำให้เกิดความรู้สึกรำคาญไปจนถึงเป็นอันตรายถึงชีวิต และแม้ว่าในทางวิชาการจะมีผลการศึกษามากมายที่กล่าวถึงผลกระทบทั้งต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพแต่ข้อมูลเหล่านั้นจะไม่มีความหมายหากไม่สามารถนำไปใช้ควบคุมได้จริงประกอบกับที่ท่านวิทยากรได้กล่าวไปกฎหมายจึงเข้ามามีบทบาทในการสร้างสภาพบังคับโดยอ้างอิงผลการศึกษาทางวิชาการเหล่านั้นมากำหนดเป็นมาตรการเพื่อให้มีอำนาจในการควบคุมการก่อให้เกิดมลพิษและทำให้สามารถควบคุมผลกระทบที่จะเกิดขึ้นซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพครับ